คันนี้ครับรายของตัวรถเก๋ง4ประตูครับสภาพสวยๆเลยครับที่เป็นในส่วนตัวเครื่องยนต์ที่เป็นขนาด 1.5 ครับ Duo VVTi ครับปี 2018 ครับ รุ่นที่เป็นรุ่นตัว G ตัวท็อปสุดครับของตระกูลของตัว Toyota Vios ครับแม็กอลอยมีให้ครับเดี๋ยวเราพาดูเลยของตัวด้านในรถสภาพนางฟ้าสวยๆเลย warranty โครงสร้างแน่นอนลูกค้ามือเดียวครับ คันนี้ครับรายละเอียดของตัวพวงมาลัยเป็น multifunction ครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ มีกล้องถอยหลังให้ครับแอร์เป็นออโต้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่170,000ครับ 3,400นะครับรถ ครับภาพสวยๆเลยคันนี้ถ้าท่านใดสนใจในของตัวรถครับสามารถเข้าดูรายละเอียดรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับ เดี๋ยวเราพาชมรายละเอียดของตัวรถด้วยกันครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการเช่นเคยครับวันนี้พบกับเม้งเพชรยนต์ครับด้านหน้าครับเรามีอะไรของตัวรถเก๋งครับ4ประตูครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ของตัว Duo VVTi ครับขนาด 1.5 ครับกับ Toyota ครับ Vios 1.5G ครับปี 2018 ครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 170,000 ครับผมราคารถอยู่ที่ 389,000 บาทครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจในของตัวรถเก๋ง4ประตูครับปี 2018 คันนี้ครับสามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย68ครับแยก1มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดของตัวรถด้านหน้าด้วยกันครับ ด้านหน้าครับในส่วนตัวโคมไฟครับคันนี้ลูกค้าจะได้ส่วนตัวไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์ครับด้านในเป็นไฟหลอดลูกแก้ว LED นะครับด้านบนมีไฟหรี่ครับด้านบนของตัวคิ้วนะครับไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ครับ สภาพของโคมครับการดีไซน์ของตัวรุ่นตัว G ค่อนข้างจะสวยครับโคมด้านในจะเป็นสีดำ เงานะครับกระจังด้านหน้าครับการดีไซน์ใหม่ครับตัดในส่วนตัวพลาสติกที่เป็นสีดำคาดครับโลโก้โตโยต้ามีให้อยู่ชัดเจนเหมือนเดิมไฟฝั่งซ้ายครับสภาพเดิมๆครับไฟลูกแก้วที่เป็นLED ครับด้านบนมีไฟหรี่ ตรงคิ้วด้านบนนะครับไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มยังมีอยู่ชัดเจนครับสภาพโคมครับใสๆเดิมๆแท้ๆเลยคันนี้ warranty ให้อยู่แล้วครับผมในส่วนของตัวโครงสร้างครับทุกอย่างสภาพรถคันนี้มีไฟตัดหมอกให้ทางลูกค้าด้วยครับคู่หน้า กระจังด้านหน้าครับสภาพเดิมๆครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวของรอยหักนะครับ เป็นในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าที่เป็นสีเทานะครับ สภาพเดิมๆสวยๆเลยลูกค้าจะได้ทะเบียนที่เป็น8กไก่ขอไข่ครับ3210ครับกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวเราพาชมรายละเอียดของตัวฝากระโปรงด้านหน้าครับ ฝากระโปรงด้านหน้าครับสภาพเดิมๆครับไม่มีรอยบุบครับหรือรอยลักยิ้มของตัวฝากระโปรงครับมุมสามเหลี่ยมทุกอย่างสภาพเดิมๆเลย ครับ ไม่มีชนโครงสร้างของตัวฝากระโปรงครับเพชรยนต์ warranty ให้อยู่แล้วครับผมถ้าลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักครับเราของเรารับซื้อคืน 100% ครับรายละเอียดของตัวฟิล์มคันนี้ครับทางเราติดรายละเอียดของตัวฟิล์มให้ด้านหน้าเป็น 60% ครับรายละเอียดของตัวด้านข้างครับเป็น 80% นะครับ ลายของตัวล้อครับเป็นแม็กอัลลอยครับ แม็กที่ขนาด 15 นิ้วนะครับรายละเอียดของตัวหน้ายางอยู่ที่ 185 ครับ ความหนาอยู่ที่ 60 เป็นยาง R15 นะครับยางเป็นยี่ห้อของตัว Goodyear นะครับ ปียางครับปีเป็ดเลยครับ ลายของตัวปียางครับค่อนข้างจะปีใหม่เลยครับคันนี้ ไม่มีริ้วรอยแตกหรือรอยร้าวของตัวหน้ายางนะครับด้านหน้าเป็นเบรกดำเป็นน็อต4รูครับความหนาของยางสภาพเดิมๆเลยโช้คครับสภาพแห้งๆเดิมๆครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันครับพลาสติกซุ้มล้อทุกอย่างยังยึดติดเป็นปกติเหมือนเดิมคันนี้มีไฟเลี้ยวด้านข้างของตัวกระจกมองข้างทางลูกค้าครับ แล้วก็รายของตัวกระจกครับแท้ๆเดิมๆ จากโรงงานเลยจากศูนย์เลย ให้ลูกค้าดูก่อนครับ รายละเอียดของตัวภาษีพรบครับทางเราต่อให้ลูกค้าครับถึงปีหน้าครับเราดูแลรายละเอียดของตัวภาษีพรบให้ลูกค้าตรงนี้ฟรีเลยครับ รายละเอียดครับของกระจกครับด้านข้างฝั่งประตูคนนั่งข้างครับ เดิมๆแท้ๆนะครับคันนี้จากโรงงานครับมีในส่วนตัวกระจกที่เป็น auto alarm หรือ Security System ครับเกี่ยวกับการจันโจรกรรมนะครับตรงนี้ด้ามจับสีเดียวกับตัวรถครับ คันนี้กันสาดไม่มีนะครับเดี๋ยวผมทำการแถมให้ทางลูกค้านะครับถ้าลูกค้าต้องการกันสาดตรงประตูทั้ง4บานเลย ด้านข้างครับวัสดุการดีไซน์ขึ้นรูปด้วยพลาสติกครับตัดในสีขอบ trim ที่เป็นสี pink นะครับด้ามจับเป็นโครเมียมครับ ลายของตัวกระจกครับเป็นเลื่อนของตัวไฟฟ้าปกติครับมีช่องใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรได้ครับโครงสร้างทุกอย่างสภาพเหมือนเดิมของน็อตไม่มีการ ถอดนะครับให้ดูโครงสร้างของตัวหัวน็อตก่อน รอยโครงสร้างครับของตัวประตูสภาพเดิมๆเลย รอยเม็ดอาร์คครับเชื่อมต่อจาก robot จากโรงงานเลยครับสภาพเดิมๆสวยๆครับคันนี้ ถ้าลูกค้าชอบอะไรของตัวรถเก๋งครับสีแดงคันนี้ปี 2018 ครับที่เป็นตัวรุ่นท็อปครับตัว G ครับสามารถเข้าดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ โครงสร้างเสา B ครับสภาพเหมือนเดิมทุกอย่างครับ nameplate สติ๊กเกอร์ยังมีให้ครับหัวน็อตไม่มีการถอดนะครับ รายของตัวน็อตไม่มีการขันของตัวประแจนะครับ คันนี้ลูกค้าจะได้ส่วนตัวที่เป็นเบาะผ้านะครับตัดในส่วนของรายละเอียดของตัว สีเทาตรงกลางนะครับตัดค่าที่เป็นลาย ตารางนะครับ เบาะพับของบุคคลที่นั่งข้างครับคันนี้เป็นเบาะพับปรับได้สี่ทิศทางครับสไลด์หน้าหลังแล้วก็พับเบาะเอนได้ปกติเลย ประตูฝั่งซ้ายครับกระจกแท้เดิมๆจากโรงงานนะครับ ด้ามจับประตูสีเดียวกับตัวรถครับแผงประตูฝั่งซ้ายขึ้นรูปด้วยพลาสติกเหมือนเดิมครับด้ามจับเป็นโครเมียมครับ มีวัสดุครับพลาสติกที่เป็นสี pink นะครับตัดกระจกเลื่อนเป็นไฟฟ้ามีลำโพงด้าน หลังประตูให้ครับ ลายโครงสร้างทุกอย่างสภาพเหมือนเดิมครับ มีปุ่มล็อกเด็กครับของบุคคลที่แผงประตูด้านหลังครับ รอยโครงสร้างลูกยางขอบประตูเหมือนเดิมครับรอยเม็ดอาร์คสภาพเดิมๆสวยๆเลยคันนี้ ด้านหลังครับเป็นอะไรของตัวเบาะผ้าเหมือนกันครับ มีในส่วนของตัวหมอนครับรองคอครับด้านหลังครับสับ แล้วก็อะไรของตัวด้านหลังครับสีสภาพเดิมๆสวยๆเลยล้อด้านหลังเป็นแม็กอลอยเหมือนกันด้านหน้าเป็นเบรกดิสนะครับด้านหลังก็เป็นเบรกดิสเหมือนกันครับคันนี้ลายของตัวแม็กครับ อาจจะมีริ้วรอยนิดหน่อยครับตรงนี้ให้ทางลูกค้าเห็นก่อนครับแต่ว่าไม่ได้ถึงเยอะมากครับปียางครับปี 21 นะครับยางกู๊ดเยียร์สภาพเดิมๆครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวโช้คสภาพแห้งๆนะครับด้านหลัง ไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันนะครับ รายละเอียดของตัวด้านหลังครับ คันนี้ครับมีเกี่ยวกับเส้นของตัวประจุไฟฟ้าครับที่ไล่รายละเอียดของตัวละอองด้านน้ำนะครับ แล้วก็เสาสัญญาณด้านบนมีให้หลังคาไม่มีรอยบุบนะครับอาจจะมีเศษฝุ่นเล็กน้อยครับไฟท้ายครับคันนี้ดีไซน์ออกมาค่อนข้างจะสวยครับเป็นไฟที่เป็นในส่วนของตัวไฟ LED นะครับด้านล่างเป็นไฟเลี้ยวหลอดไส้นะครับ คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ทางลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็อะไรของตัวกล้องด้านหลังนะครับ ในเพจหรือแบตของตัว Vios ยังมีให้โลโก้ครับของ Toyota มีชัดเจนครับ ด้านท้ายโครงสร้างเดิมๆครับฝากระโปรงด้านท้ายหัวน็อตทุกอย่าง เปี่ยมคมๆเหมือนเดิมนะครับไม่มีการ ถอดหรือการชนท้ายครับด้าน หลังนะครับซิลิโคนด้านข้างสภาพเหมือนเดิมชัดเจนครับ มีฉนวนของตัวหุ้มด้านหลังให้ครับโครงสร้างทั้งซ้ายทั้งขวาเหมือนเดิมเลยรถสภาพสวยๆเลยคันนี้ครับ ห้องเก็บของด้านหลังครับค่อนข้างจะกว้างครับคันนี้ รายละเอียดของตัวล้ออะไหล่ครับแม่แรงและก็ชุดประแจทางเรามีให้นะครับเดี๋ยวผมแถมถาดลายของตัวถาดรองด้านหลังให้ทางลูกค้าด้วยครับคันนี้ รถสภาพสวยๆเซ็นเซอร์มีให้2จุดนะครับด้านท้าย ไฟฝั่งขวาครับเหมือนเดิมครับสภาพเหมือนเดิมครับ หลอดไส้มีให้เหมือนเดิมครับบอดี้ทุกอย่างโครงสร้างล้อฝั่งขวานะครับ ไม่มีริ้วรอยของการปีนฟุตบาทนะครับแม็กขนาด15ยางกุดเยียร์ปี21ครับโช้คสภาพแห้งๆเดิมๆเลย ซุ้มล้อพลาสติก เหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยแตกนะครับ ประตูฝั่งขวาครับกระจก แท้ๆเดิมๆจากโรงงานครับ กันสาดเดี๋ยวผมแถมให้ทั้ง4บานเลย แผงประตูฝั่งขวาด้านท้ายครับ ขึ้นรูปด้วยพลาสติกครับตามจับโครเมียมเหมือนเดิมไม่มีรอยแตกนะครับมีปุ่มล็อกเด็กครับกันการเปิดจากภายในนะครับ ลูกยางขอบประตูเหมือนเดิมเลยครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื่อยถ้ามีเปื่อยผมทำการแก้ไขเปลี่ยนให้นะครับลำโพงด้านหน้าด้านข้างของตัวแผงประตูฝั่งขวามีให้นะครับ อันนี้ของสร้างครับของตัวด้านหลังครับประตูขวา กลมๆเลยรอยเม็ดอาร์คเชื่อมจาก robot จากโรงงานเลยครับ เบาะภายในครับสภาพเหมือนเดิมไม่มีรอยฉีกย่นหรือฉีกขาดของตัวเบาะผ้านะครับ มีหมอนรองคอให้ครับทั้ง3จุด ให้ลูกค้าดูก่อนครับมีหมอนรองคอทั้ง3จุดเลย ประตูครับฝั่งขวาสภาพเหมือนเดิมครับกระจกเดิมๆแท้ๆเลยครับจากโรงงานครับไฟเลี้ยว กระจกมองข้างมีให้แม็ก สภาพเดิมๆเลยแม็กขนาด15ที่เป็นแม็กอัลลอยด้านหน้าเบรกดิสยางครับตัวกูดเยียร์ปี21ครับเหมือนกันโช้คด้านหน้าสภาพแห้งๆเดิมๆนะครับไม่มีรอยซึมรั่วตัวน้ำมันครับสุล้อพลาสติกการยึดของตัวหัวน็อตเหมือนเดิมทุกอย่าง รายละเอียดของตัวโคมไฟแท้ๆเดิมๆครับ จากโรงงานเลยเดี๋ยวผมพาไปดูแถวตัวด้านในดีกว่าครับ แผงประตูครับฝั่งคนขับนะครับ เหมือนเดิมครับขึ้นรูปด้วยพลาสติกครับมี trim หรือตัวตัดที่เป็นสี pink นะครับด้านจับเป็นโครเมียม คันนี้มีอะไรของตัวปุ่มล็อกกระจกนะครับแล้วเปิดปิดล็อกอัตโนมัติมี one touch auto ขึ้นลงครับของบานคนขับครับที่เหลือเป็นไฟฟ้าปกติมีช่องใส่เหรียญมีที่วางอะไรของตัวขวดน้ำได้ครับแก้วยติน่าจะวางไม่ได้นะครับตรงนี้อาจจะใหญ่ไป ลำโพงครับมีให้ด้านหน้าเหมือนเดิมหัวน็อต ไม่มีการถอดนะครับโครงสร้างครับฝั่งประตูของบุคคลที่ขับครับสภาพเดิมๆรอยเม็ดอาร์คกลมๆเรียงแถวเหมือนเดิมครับ เสาบีสภาพเหมือนเดิมเหมือนกันครับทุกอย่างไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับ หัวน็อตครับเหลี่ยมคมๆเหมือนเดิมเลยครับสติ๊กเกอร์มีให้เหมือนเดิมครับ คันนี้ลูกค้าจะได้อะไรของตัวที่เป็นเบาะผ้านะครับปรับได้6ทิศทางครับ เอนเบาะได้เลื่อนอะไรของตัวเบาะขึ้นลงได้สไลด์ด้านหน้าด้านหลังครับ แล้วก็รายละเอียดของตัวเปิดฝากระโปรงด้านหน้าครับจะอยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็ถังน้ำมันจะอยู่ ที่เดียวกันนะครับ คันนี้มีกระจกพับไฟฟ้าครับสามารถปรับรายละเอียดของตัวเล่นกระจกได้ครับซ้ายกับขวา มีระบบของการเลื่อนถลายหรือการทรงตัวนะครับ เดี๋ยวผมพาชมในของตัวด้านในด้วยกันครับ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยที่เป็น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ครับ control ซ้ายมือครับเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องเสียงและปรับโหมดครับ แต่ผมขออนุญาตสตาร์ทนะครับ คันนี้ครับลายของตัวพวงมาลัยครับ สามารถปรับได้2ทิศทางนะครับขึ้นลงปกติเลยครับ ไมล์เป็นไมล์เข็มนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเกี่ยวกับของตัววัด รอบครับตรงกลางเกี่ยวความเร็วครับเกียร์น้ำมันอยู่ฝั่งขวาครับหน้าจอด้านล่างเป็นดิจิตอลครับบอกเลยของตัวเกียร์แล้วก็มีเวลาบอกครับแล้วก็ระยะทางของการใช้งานคันนี้อยู่ที่ 173,400 นะครับ ครับรายละเอียดของตัวก้านของตัวพอไลด้านข้างครับที่ปัดน้ำฝนครับ4ระดับนะครับแล้วก็ด้านขวาครับเกี่ยวกับการเปิดไฟไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ วัสดุการดีไซน์ครับของตัวคอนโซลด้านหน้าเป็นขึ้นรูปด้วยพลาสติกครับ หน้าจออยู่ขนาดที่ประมาณน่าจะประมาณที่ 5 นิ้วนะครับถึง6นิ้วครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อครับตรงนี้เกี่ยวกับบลูทูธได้ครับ หน้าจอแท้ๆเดิมๆจากศูนย์โตโยต้าเลยครับคันนี้มีระบบของการเล่นเครื่องเล่น DVD ครับ แล้วก็รายละเอียดของตัวด้านข้าง มีพอร์ต USB ครับด้านข้างให้ทางลูกค้าด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตหรี่เสียงสักครู่นะครับ ดีไซน์ของตัวกรอบของตัวหน้าจอนะครับเป็น พลาสติกครับด้านบนเป็นเหมือนลาย Kevlar ครับ สีออกสีดำนะครับด้านข้างตัดขอบที่เป็นสีดำเงานะครับมีปุ่มของตัว Emergency Light ครับหรือปุ่มฉุกเฉินครับแอร์เป็นออโต้นะครับคันนี้ ไฟของตัวแอร์ออโต้ครับการใช้งานก็คือเราปรับหรือกด ให้ไฟขึ้นครับแล้วก็หมุนเอาครับพัดลม อุณหภูมิก็จะบอกครับระดับอุณหภูมิก็จะปรับขึ้นที่หน้าจอครับหน้าจอจะเป็นดิจิตอลนะครับบอก แล้วก็ระดับของทิศทางของตัวลมก็จะบอกรายของตัวนี้ครับปรับได้จากการที่หมุนนะครับฝั่งขวาครับบอกอะไรของการใช้งานออโต้ครับแล้วก็การใช้งานระบบของตัวไฟที่แหล่งจ่ายครับจ่ายให้ต่อกับคอมเพรสเซอร์ครับมีปุ่ม power outlet ครับคันนี้เกียร์เป็นเกียร์ CVT นะครับ PRADS ครับมีโหมด shift ของตัวการเร่ง speed นะครับเบื้องต้น รายละเอียดวัสดุของตัว เกียร์นะครับหัวเกียร์เป็นพลาสติกสีดำเงานะครับด้านล่างก็เป็นสีดำเงาเหมือนกันครับเบรกมือดึงมือเป็น manual นะครับการดีไซน์ของตัวคอนโซลด้านหน้าครับตัดขอบครับที่เป็นสี pink นะครับ ช่องเก๊ะมีให้เหมือนเดิมครับปกติเลยค่อนข้างจะกว้างครับ รายละเอียดของตัวรถครับปี 2018 นะครับ มีช่องวางแก้วน้ำครับใส่ขวดน้ำ 1.5 ลิตรได้ครับแล้วก็ ด้านข้างก็มีให้อีกช่องหนึ่งครับของบุคคลที่ขับครับ รถสภาพสวยๆเลยคันนี้ แผงบังแดดครับของบุคคลด้านข้าง มีกระจกให้นะครับ ไฟคอนโซลด้านหน้ามีให้ แล้วก็อะไรของตัวแผง กระจกของบุคคลขับคันนี้ก็มีกระจกให้นะครับด้ามจับมีให้ทั้งคู่เลยฝั่งบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลที่นั่งข้างนะครับไฟคอนโซลตรงนี้ไม่มีให้นะครับ U-box ตรงกลางพลาสติกครับ คือรูปพลาสติกด้านบนครับ U-box ก็ค่อนข้างจะกว้างอยู่เหมือนกันด้านหลังมีที่วางแก้วน้ำ ให้ทางลูกค้านะครับ รถสภาพเดิมๆครับสวยๆกับ Toyota Vios ตัวท็อปเลย 1.5G ที่เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi ครับคันนี้ถ้าสนใจรายละเอียดรถ สามารถเข้าดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ครับเดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดของตัวห้องเครื่องด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับลูกค้าจะได้ในส่วนตัวเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ครับเชื้อเพลิงครับเบนซินครับขนาดเครื่องครับเป็นตัว Duo VTI ครับขนาด 1.5 ลิตรครับกำลังแรงม้าครับอยู่ที่ 109 แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ 141 ครับนิวตันครับเมตรครับตรงนี้รายละเอียดของตัวเกียร์คันนี้ครับเป็นเกียร์ของตัวระบบครับที่เป็น CVT ครับขั้นบันได 4 สปีดเลยครับรายละเอียดของตัว เครื่องครับฝาครอบมีให้สภาพเครื่องเดิมๆไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องครับ การเดินรอบของเครื่องค่อนข้างจะนิ่งครับเดี๋ยวผมทำการดูแลเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทางลูกค้าครับเบื้องต้น ครับทั้งหมดอาจจะมียกเว้นน้ำมันเกียร์ครับตรงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับรายละเอียดของตัวฝากระโปรงครับสภาพเดิมๆครับไม่มีการถอดของตัวฝากระโปรงรอยเม็ดอาร์การเชื่อมต่อซิลิโคนด้านข้างฝากระโปรง ไม่มีการชนหรือการบุบของตัวโครงสร้างครับฉนวนกันความร้อนตรงนี้เรามีให้นะครับสติกเกอร์มีให้เหมือนเดิมครับ รอยครับของการเจาะของตัวฝากระโปรงเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยครับ ฝั่งซ้ายครับโครงสร้างเดิมๆครับมอก.ยังมีให้เหมือนเดิมครับโครงสร้างด้านหน้าครับไม่มีการบุบและการเชื่อมต่อโครงสร้างครับ เราดูแลโครงสร้างแน่นอนครับถ้าลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับรับซื้อคืน 100% ครับมีวารันตีหลังการขายครับดูแลของตัวระบบเครื่องยนต์ครับไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ทางลูกค้า 30 วันครับหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปครับเบื้องต้น รถสภาพสวยๆครับกับ Toyota Vios ตัวท็อป 1.5G ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดที่สนใจเลยของตัวรถเก๋งครับ4ประตูปี 2018 ครับสีแดงครับกับคันนี้ครับตัว Vios 1.5G ครับที่เป็นเครื่องยนต์ครับขนาดDuo VTI 1.5 ลิตรครับแรงม้าอยู่ที่ 109 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 141 นิวตันเมตรครับรายของตัว เครื่องยนต์ครับเป็น 16 วาล์วครับ4สูบเรียงเลยคันนี้สภาพสวยๆครับ ด้านหน้าไฟครับเป็นอะไรของตัวโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกมีให้ออปชั่นจัดเต็มครับคันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจในรถครับสามารถเข้าดูรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย 68 ครับแยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ ทุกอาชีพของลูกค้าครับสามารถเอารถได้อยู่แล้วครับผมลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ 2.59 ครับตลอด 4 ปีครับ 5 ปีเป็น 2.79 ครับ6กับ7ปี 2.99 ครับ เรามีการส่งเซ็นเอกสารตามที่อยู่ของลูกค้าครับถ้าไม่สะดวกเข้ามาดูอะไรของตัวรถเซ็นเอกสารที่บริษัทครับเรามีการทำการส่งรถสไลด์ให้ครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นยังไงครับฝาก EP นี้กับรถเก๋งครับ Toyota Vios 1. ปี 2018 ครับตัวทีครับที่เป็นเครื่องยนต์ 1.5 Duo VVTi ครับตรงนี้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้ทางช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือ2ตรงนี้ด้วยครับเดี๋ยว EP หน้าเรามีอะไรของตัวรถนำเข้ามาใหม่เราจะมานำเสนอให้ทางลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ